รัฐบาลมะนิลาและรัฐบาลโตเกียวได้ลงนามในข้อตกลงสำคัญด้านกลาโหมภายใต้เงื่อนไขที่จะอนุญาตให้ส่งทหารไปในดินแดนของกันและกันได้โดยข้อตกลงดังกล่าวเป็นข้อตกลงการเข้าถึงซึ่งกันและกันหรือ RAA ได้รับความเห็นพ้องในกรุงมะนิลาระหว่างมิโนรุ คิฮาระรัฐมนตรีกลาโหมกับโยโกะ คามิกาวะรัฐมนตรีต่างประเทศจากฝั่งญี่ปุ่นและกิลเบโต เทโอโดโรรัฐมนตรีกลาโหมกับเอริเก มานาโลรัฐมนตรีต่างประเทศจากฝั่งฟิลิปปินส์ตามการรายงานระบุว่าข้อตกลงดังกล่าวทั้งสองรัฐบาลได้เปิดการเจรจากันเมื่อเดือนพฤศจิกายนถือเป็นการวางกรอบทางกฎหมายสำหรับญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ในการส่งเจ้าหน้าที่ด้านการป้องกันและความมั่นคงไปยังดินแดนของกันและกันเพื่อรับการฝึกอบรมและการปฏิบัติอื่นๆตัวแทนจากทั้งสองชาติลงนามข้อตกลงที่ทำเนียบประธานาธิบดีฟิลิปปินส์โดยจะมีผลอย่างเป็นทางการเมื่อได้รับสัตยาบันจากฝ่ายนิติบัญญัติของทั้งสองชาติแล้ว ฟิลิปปินส์และญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐซึ่งได้เสริมสร้างความเป็นพันธมิตรตั้งแต่แคนเบราไปจนถึงโตเกียวเพื่อตอบโต้อำนาจและอิทธิพลทางทหารที่เพิ่มขึ้นของจีนในภูมิภาคนี้อย่างไรก็ตามการลงนามได้เกิดขึ้นในขณะที่จีนคุกคามทางทหารต่อไต้หวันและทะเลจีนใต้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เกิดความกังวลว่าความขัดแย้งที่ลุกลามอาจดึงสหรัฐให้เข้ามาเกี่ยวข้องเนื่องจากฟิลิปปินส์ได้กลายเป็นจุดสนใจหลักของสหรัฐในการสร้างกลุ่มพันธมิตรเพราะมีตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ในทะเลจีนใต้และอยู่ไม่ห่างจากเกาะไต้หวันซึ่งจีนอ้างว่าเป็นของตนเองดังนั้นการสนับสนุนจากฟิลิปปินส์จะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสหรัฐในกรณีที่เกิดความขัดแย้งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น